ก็อยู่กันใน Skill Legends Royale กับ น้อง อ่าเทียนไข ผมเรียกว่าเทียนไขแล้วกัน ผมไปที่ Attack Share ก่อน เดี๋ยวไม่ทันนะ แล้วก็ Attack Freeze แล้วก็ แล้วก็อะไรดีอันนึง Refresh ได้สองทีหนึ่งที เอา Spike มาแบกก่อนช่วงต้นเกมครับ หาไม่เจอ ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ อ่าเป็นสาย base attack ครับที่ที่เล่นได้ในตาที่มี freeze ครับก็เป็น จะไม่มีใครแย่งเราซื้อ attack แน่ๆครับ ยกเว้นไอ้บ้านี่ มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย แมดแอ็กแมนเจอกับนากาควีนครับ ก็ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้แค่เป็น meta เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือทำเป็น attack ให้สูงที่สุดครับแล้วเพื่อที่จะแปะ stack freeze แล้วก็เดี๋ยว ulti ก็จะ ตีรัวๆ ใช้ combo กับพวก สาย base attack ใน balance ก็คือเดี๋ยว จัดหนักจัดเต็มกันที่ จัดหนักจัดจัดหนักจัดเต็มกันกันที่สาย base attack เลยครับ ก็ลุยสุดไปใส่สุดเลยนะ ก็ชิลสไตล์แบกต้นเกมไหมอย่างก้อน ไปที่ Attack Healing ครับ ไปตัด spike ชาวบ้านเขาดีไหม อย่างก้อน เอ่อ crit shield ก็ดีผมอยากได้ไว้อะ ซื้อติดไปเลยละกันครับ เพราะว่าเราตีรัวๆตัวรัวมากๆเดี๋ยวมันจะมีโอกาสติด crit บ่อยดังนั้น เราก็จะเสกโล่ได้ด้วย ก็ซึ่งซึ่งดีครับ แต่หลักๆก็คือเดี๋ยวเราจะไป base attack กัน ไปสุดใจไปสุดคอ ก็อยากได้คิดคลิก boost crit boost เยอะๆครับลิ้นพันกัน ก็เดี๋ยวอันนั้นผมอาจจะตัดสินใจพลาดผมว่าผมไม่ควรซื้อว่ะ อืมส่วนที่ซื้อมาต้นเกมเฉยนะตัว Spike Contact เจอกับแมดแอ็กแมน ไม่กลัวพี่แกไม่แย่งแย่งดาบเราปกติไอตัวเทียนไขมันไม่มีใครแย่งสาย base attack นะชีวิตจะอยู่สบายหน่อย ไม่รู้พี่แกจะโยกไปสายไหนหรือเปล่า สาย ultimate น่าเล่นอยู่นะ เหมือนเขามาโยนเลยอะดูเสียงดาเสียงดวงอะไรไม่รู้อะแต่ว่า เอา Spike Contact มา แบกช่วงต้นเกมก่อนครับ damage เรายังไม่เยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาในกาไซมาเพิ่ม damage ด้วย แล้วก็ Attack Healing เอ่อ Charge Attack จัดไปครับ อะไรที่เป็น Attack Attack หยิบให้หมดครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ถ้าผมเจอ Grimoire Journal เดี๋ยวผมหยิบด้วยตอนสมบัติ phase ที่สอง ขอลองเช็คเพื่อนบ้านหน่อยเพื่อนบ้านเป็นยังไงบ้าง อืม โอ้โห ตัวใหม่เรามี Borrow Contract ครับ ปกติผมเห็นแต่คุณเพวิทยูเขาเล่นแบบว่ายอมแพ้ต้นเกมนะ แล้วพี่แกมาใส่สุดต้นเกมว่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวลองดู อาจจะ work ก็ได้ครับ ก็เป็น tier S สูงสุดของสายน้ำแข็งเนาะ ส่วนน้องเทียนไขเป็น tier S ธรรมดาครับ เรียกว่าเป็นสายที่ไม่มีใครแย่งเล่นแล้วก็เก่งด้วยนะ น่าจะได้เห็นคลิปกัน วิธีเล่นก็ง่ายง่ายดายมากครับก็ให้หยิบดาบไปเยอะครับ หลับหูหลับตาหยิบดาบมา ดูครับดูครับเราแปะ stack freeze เยอะมากครับอยากแค่การตีเฉยๆครับ ยิ่งมันอยู่ยืนอยู่นานเนี่ยมันยิ่งแปะ stack freeze เยอะครับ แต่เกมนานจะจัดครับตาที่ใช้คุ้มสุดๆเลยน้องเทียนไข บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดจัด แล้วนี่ครับ heal จาก Attack Healing ครับพันสี่ครับโคตรเยอะครับ แปะ freeze ไปสามพันบอกเลยว่าไม่มี skill freeze เลยมี freeze attack อันเดียวโคตรเก่งอะบอกเลยมันจะมีใครเก่งกว่าน้องเทียนไขอีก แล้วก็เราแพ้สาย freeze ผมอาจจะซื้อ freeze antidote หรือว่าไดกาไซไปเลย ไดกาไซไปเลย ไม่นะเอ่อผมว่า stack freeze ของน้องเทียนไขมันมันมันเพียงพอละพอเพียงละเดี๋ยวผมไป สายดาบดีกว่า เอา Attack Boost มาครับ แล้วก็ อันนี้จำเป็นเลยนะครับ สองสองชิ้นนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ตัว Attack Boost กับ มันชื่ออะไร Frenzy Cri จำเป็นมากๆครับทำให้ตัว talent ของน้องเนี่ยมันแรงสุดๆเลยครับ ไม่ใช่แรงไม่ใช่แรงมันแปะ freeze ได้เยอะสุดๆเลยครับ นี่ครับรัวครับรัว บอกเลยว่าใครโดนก็กรีดร้องครับนี่คือความน่ากลัวของ meta นะครับ ไม่มีใครแย่งเล่นสายดาบชีวิตสบาย แล้วแปะ freeze อย่างน่าเกลียดเลยครับดูดู talent จะเห็นว่า freeze มาจาก talent ล้วนๆเลยครับ สบายสบายครับ ใครจะไปสู้แกไหวครับก็อย่างที่บอกไปว่าในตาที่ เอ่อ เฮ้ยผมผมไปไหนดีอะ ยากจัง อยาก snowball ไหมเนี่ยเอาหอกไปอีกแล้วคนดูบอกอีกแล้วเหรอ หอกอีกแล้วก็ของมันดีมันโถมได้ ในตาที่มี freeze คนจะไม่ค่อยเล่น base attack ครับดังนั้นไอ้ attack boost ก็จะไม่ค่อยมีคนซื้อด้วยครับทำให้เรามีโอกาสได้เยอะนะแล้วยิ่งเรามี attack boost เยอะเนี่ยมันก็จะแปะ talent ก็จะยิ่งเถื่อนขึ้นเรื่อยๆครับ ใช้คุ้มจัดๆครับ แล้วตอนนี้มี cri ด้วยมันมี frenzy cri ทำให้ damage ตัวนี้สูงขึ้นไปอีกครับดังนั้นแจ่มจัดๆก็จะไปลด heal เขาหรือเราจะไปเพิ่ม heal ตัวเอง ก็เดี๋ยวเราลด heal คนอื่นแล้วกันเนาะดู น่าสนุกกว่าครับแล้วก็ไปชาร์จ attack ครับ attack wound เจาะโล่แล้วก็ attack โล่โอ้โหสบายตอนนี้ มีทุกอย่างครับมีทั้งโล่ทั้ง wound ทั้ง freeze ใช้โอ้โหชีวิต happy เล่นง่ายครับหลับหูหลับตาหยิบ base attack ครับตัวนี้ ก็หยิบบอลได้ไม่ได้หยิบหยิบบอลเหมือน <laughs> เหมือนฟอสเวตหรือเปล่าตอนนี้สบายสบายเลยครับ น้องแบกสบายสบายชีวิต ก็บางคนบอกเป็น snowman บางคนบอกเป็นเทียนไขนะครับมันอ่านว่าอะไรอ่ะชื่ออ่ะ กลา กาเกลียวสไปซ์เหรอ แล้วมันสไปซ์ยังไงก่อน ไม่รู้ครับ แล้วก็มาเจอกอบบินครับ ตัว ที เอส ก็ถ้าเขามี Endless Thunder เมื่อไหร่ก็คือเราไส้แตก ซึ่งตอนนี้เขายังไม่มี Shield Strike ด้วยซ้ำครับ น่าจะโดนแย่งซื้อหมดนะ ก็เหนื่อยหน่อยครับ จะเห็นว่าตอนนี้ พี่เราพี่เทียนไขเราแบกจัดๆครับ ด้วยพลังแห่ง ที เอส แล้วดูตอนมันชนะ หน้าตาอย่างปั่นเลยครับ ใส่แว่นโยกเลยนะสุปรีสุไป ไปครับไปที่สาย ผมอาจจะซื้อติดไว้อย่างละหนึ่งไหมไอตัว crit wound เพราะเราตีรัวจัดแล้วมันติด crit บ่อยครับ อยากได้เอาเอามาแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา crit boost หรือว่า frenzy crit crit boost ละกันเพราะเราตีบ่อยนะใช้คุ้ม พวกนี้ไม่ได้ใช้ครับ เอ่อ crit share เอา point ของ crit แปลว่าเราต้องมี base อันนี้เอาเรามาลองดูก่อน แล้วก็เดี๋ยว refresh อันนี้เป็น crit ulti ได้เอามาหนึ่งก็ได้ อันนี้ยังไม่มีน่าสนใจเลย มี Attack Shield จัดไป คนดูบอกดูไม่ทันโว้ย ผมอาจจะจริงๆผมอาจจะเล่นพลาดก็ได้นะ ผมไม่ควรแวะเยอะ จริงๆควรจะไปสายดาบเลย แต่ว่า ก็ลองดูครับเผื่อใช้คุ้ม ก็เดี๋ยวเปิดลองเอาเมาส์ชี้ดูครับ ใช้ไม่คุ้มเลยครับ ได้มาน้อยนิด แต่ late game ก็ไม่แน่ครับ อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร แล้ว ต่างคนต่าง แต่ว่าเราแปะ freeze ค่อนข้างเยอะ เอ้ยเขาก็แปะ freeze เยอะดิ heal มาจาก Attack Heal เหมือนกัน แล้วก็โอ้ย crit heal ลืมไปว่าต้องต้องใช้ crit heal ด้วยครับ แต่บังเอิญว่า นี่แหละครับ เก่งกว่าอยู่แล้ว ในช่วงต้นเกมนะ late game late game อาจจะไม่ไหวนะครับ มีไอ้นี่ครับแย่งซื้อ base attack อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าตัวมันต้องตีปกตินะมันจะแรงขึ้นแล้วก็ติด crit ด้วย ผมจะ refresh ไปที่ crit boost ในกาไซก็ดีครับอยากได้อีกอะเอาไหม จะได้แรงขึ้นหน่อยเอาแวะหน่อยครับ เอ่อ crit share เอาอีกไหมเนี่ยพอแล้วไหมเอามาก็ได้ไหม เอ่อเจาะโลกไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับ frenzy crit ของดีเอาไปเลย เราตัวเราไม่กลัว freeze ครับตัว freeze ต้องกลัวเราครับ แล้วก็เรายืนค่อนข้างนานนะแปะ freeze จะเยอะเราอาจจะเอา crit boost แทน Wartime Rampage ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปโฟกัสหาพวก ไปเอ้ยเมื่อกี้เราใช้นี่ได้ลืมเลยไอตัว เนี่ยครับชาร์จ crit คุ้มอยู่ ตัวนี้ผมเล่น ผมเล่น ครั้งที่สองมั้งครับ เล่นเล่นแล้วไม่ค่อย success เท่าไหร่แต่รู้แค่ตัวมันเก่งเพราะว่าโดนตบมาบ่อยครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามลองเล่นดูให้นะ คือตอนนี้มันมันมันมี crit ด้วยมันตัดสินใจยากนิดนึงครับถ้าไม่มี crit ก็ไปแต่สายสายดาบอย่างเดียว ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าผมเล่นตัวนี้สาย crit ครั้งแรกนะ ก็อาจจะแวะติดแวะนิดแวะหน่อยจะลังลงลังเลนิดนึงแต่ว่า หลักๆก็คือไป base base attack ให้มากที่สุดครับ คือมันไม่ค่อยมาว่าตอนนี้มันมีคนแย่งซื้อเรา มันมีไอ้ Mad Axe Man กับไอ้ตัวใหม่ Mad Axe Man มัน มันแย่งซื้ออ่ะ แต่ไอ้ตัวใหม่แย่งซื้อเยอะกว่าครับ ก็ไม่เป็นไร หน้าเหมือนเทียนไขผมจะเรียกเป็นเทียนไขต่อไปแล้วกันจิตใจผมมุ่งมั่น แล้วก็สาย freeze ไม่จำเป็นครับเราแปะเองเยอะกว่าครับ แล้วก็ขวานแล้วก็ใช้คุ้มจะจัดเพราะว่า damage เราสูงแล้วมัน มันไม่กลัว freeze ด้วยกันเอาไหมเอาไปเลยเอาไปเลย ขึ้นสองสามดาวไวๆแล้วก็ตัวนี้อาจจะใช้ Wartime Frenzy คุ้มหรือเปล่าผมกำลังลังเลครับจะเอาไปก่อนนะ แปะ freeze เยอะๆในช่วงแรกแล้วก็เนี่ยที่ผมลังเลเมื่อกี้คือผมจะเอาชาร์จ crit ดีไหมให้มันติบ่อยๆซึ่งติบ่อยก็จะตีรัวขึ้นเอาไป กลัวอะไรเออ ลอง refresh ดูมีอะไรน่าสนใจมี Wound Attack ครับ จัดไปพี่ชาย เจอกับนักกะควีนมาสายดาบอีกแล้วทำไมมันมีแต่คนแย่งเล่นสายดาบเนี่ยเนี่ยมันเอา base attack ผมไป แต่ละคน อะไรเนี่ยปกติไม่มีคนแย่งนะนักกะควีนเขาเล่นแปลกประหลาดนะ งั้นเราก็ต้องตบไปเข้าตายไวครับเดี๋ยวพวก skill ใน pool เขาเดี๋ยวมันจะกลับเข้ามาในกองกลางนะให้เราซื้อ แบบก็รีบตบเขาครับ ไอ้พวกนี้จะได้กลับมาให้เราซื้อนะ ปกติเล่นเทียงไข่ไม่มีใครแย่งเล่นนะครับ ไม่มีใครแย่งเล่นเบ็ดเบ็ด attack ตานี้มีเฉยครับ แล้วในตาที่มี wound กับโล่แบบนี้ส่วนมากเขาจะไป โฟกัสกันที่ wound ซะมากกว่านะครับแล้วก็นี่ครับ crit ติดแปะ freeze เอามาสักหน่อยครับสักนิดสักหน่อย attack share จัดไปครับ refresh Wartime Rampage ผมว่าผมจะข้ามนะครับ ผมซื้อติดไว้เฉยๆนะ ไปที่ Attack Share คือผมอะซื้ออย่างนี้ไม่ดีนะจริงๆผมควรจะ เลือกสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเมาส์ชี้ดูก่อนว่า อันไหนดีนะที่ผมซื้อมาที่ที่ตอนนี้ผมลังเลคือนี่ครับ Wound Shield แล้วก็ freeze ดูว่ามันแปะให้เยอะไหมถ้าเยอะเดี๋ยวผมจะซื้อครับซื้อเพิ่ม ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราขาดอะไรเพราะว่า มัน damage มันสูงมากอะ เนี่ยคือแบบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตอนนี้ขาดแล้วมันลงหัวแล้วแพ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยอมให้ก่อน อาจจะต้องเป็น crit wound หรือว่าเพิ่ม damage รู้สึก damage ขาดขาด แต่ตัวเรามันชอบยืนนานๆอ่ะจริงๆ shield ก็ดีนะ ตัดสินใจไม่ถูกเลยครับ refresh สักทีหนึ่ง เอาแล้วคาถามา คือต่อให้รีบ รีบซื้อ skill ไปมันก็เท่านั้นนะคือตอนนี้ผมลังเลมากๆเลย อันนี้ก็ใช้ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ อยากได้เงินนะ เอาไป loot chest แล้วกัน ก็คือตบเขาแล้วก็เอาตังค์เขาแล้วก็ได้เงินเองด้วยครับ คือมาตบล้วนๆเลย ถ้าเราไม่ตบก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็ Healing Disruption ดีไหมดีครับ เอามาแก้แพนด้า Attack Shield จัดไป อันนี้ Refresh Red Bull ใจเย็นก่อนพี่ชายอืม Magic Crit ไม่ได้ใช้เลยครับ damage หลักเรามาจากกายภาพนะ ส่วนไอ้นี่มันจะ combo กับ Magic Crit แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เอา Crit Heal มาก่อนนะ น่าจะแบกเราได้ แล้วก็ตัว Energy Cost ดีมากเลยถ้าเราเจอสาย ulti โกงๆ ซึ่งมีพี่ขวานเมื่อกี้เอามาตัดหน่อยไหม แต่เราจะช้านะถ้าเราหมดจะซื้อของแก้ นี่ Crit Face ยังไม่อยากได้ครับ ไปดาบ boon โอเค เดี๋ยวเราจะรีบขึ้นดาบสี่ดาวกันแบบแน่นๆ เราจะไม่ใช้สมุดขึ้นสี่ดาวเพราะว่าเราต้องการของใน branch ครบๆด้วยครับ ไม่ได้อยากให้มันขึ้นสี่ดาวเพื่อเอา skill mystic อย่างเดียว แล้วก็ซัดรัวๆครับ เพราะตัวนี้มันใช้คุ้มทุกคุ้มทุก skill ใน branch เลย นั้นตีๆไปเถอะ สบายๆครับ เนี่ยได้ได้เงินสองต่อได้เงินจากของได้เงินจากกล่องครับ แพนด้ากับไอ พี่โฮลี่ไนท์ยังตบกันไม่เจ็บตบกันไม่เสร็จแล้วพี่โฮลี่ไนท์เขาเล่น hard mode ซะด้วย ไม่เอาของเพิ่มเลือดเลยครับ ก็บอกเลยว่าน่ากลัวจัดๆครับเล่นอย่างนั้นแสดงว่าต้องมั่นใจมากนะ ไป crit heal ครับเนี่ยอยากได้มานานแล้วเอ่อ uplifting กับ Wartime Frenzy อยากได้ทั้งสองอันเลย ถ้ายืนนานหน่อยก็ uplifting แต่ว่าต้นเกมบางทีเราจะโดน เดี๋ยวเราจะโดน Endless Thunder ตบหัวตบตายครับ เราเอา Wartime Frenzy มาเร่ง damage ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวไป Frenzy Crit refresh ทีนึง แล้วก็ซื้อ Attack Share ไปเลยครับ ดอกวงดอกเบี้ยไม่รู้จักแล้ว เพราะเราจะเก็บเอาเงินจากการตบคนนะ ก็ถ้าไม่ได้ snowball ไม่ได้ snowball มาสมบัติไม่ได้ช่วยในการหาเงินก็ไม่จำเป็นต้อง ก็จะเป็นต้องเก็บดอกเบี้ยนะครับ อันนี้คือเราเล่นได้เพราะว่าสมบัติมันเอื้อมหน่วยนะ แล้วก็ spike ตัวใหญ่มากจากไหนเนี่ย จากไอ้นี้ป่ะ Attack Share อ้วนมากเลยครับ โหตีรัวๆ แล้วพี่แกตายเลยเนี่ย พี่แกโดนเราดอกเดียว แพ้เลยครับ เล่น hard mode โอ้โหแล้วแล้วโหโลโล่เยอะจัด แล้ว heal เด้งขึ้นมาด้วย โอ้โห wound ตอนนี้คือ wound เราไม่พอนะ ผมอาจจะต้องไปซื้อ crit wound เพิ่ม เพราะ wound เราขาดเยอะมาก อืมชนะแบบฉิวเฉียด คือเขา heal heal หนักเกิน โอเค ตบได้เลยครับเมื่อกี้ ไป Frenzy Crit ครับ ยังมุ่งมั่นไปที่สายดาบนะ และในเมื่อมันโผล่หน้ามาขนาดนี้ผมอาจจะแวะไหม เอช พี Crit หรือ Wartime Rampage ดี Wartime Rampage น่าสนใจมากเลยผมผม ผมลังเลแล้วเลือดตอนนี้เลือดไม่ค่อยเยอะกันอ่ะ ผมไม่กล้าไม่กล้าหยิบ ไม่ไม่กล้าหยิบไอ้นี่ครับ เอช พี Crit Wartime Wartime Rampage น่าสนใจแต่ว่าเราจะ Attack Base Attack ช้า แล้วก็อาจจะต้องเริ่มซื้อของแก้ wound หรือเปล่า ยังไม่มีคนเล่นก็ข้ามไปก่อน Crit Heal Crit Wound Refresh สักทีสองที Attack Boost ครับ อะไรก็ตามที่เพิ่ม Attack ดีเสมอนะครับทำให้เราแปะ แปะ freeze ได้เยอะขึ้นนะครับ มาเจอกับนากาควีนที่แย่งเราซื้อดาบเดี๋ยวได้รู้ แย่งใครไม่แย่งแย่งเรา ตอนนี้คือเราได้เปรียบเพราะว่า spike เขาแตก spike เรายังไม่แตกนะ แต่เราแพ้อยู่ดีว่ะ damage เขาสูงกว่าครับ น่าจะเพราะ wound ครับ wound ทำให้ damage แรง เป็น wound จาก talent ซะเยอะครับ แล้วเราแปะ freeze น้อย ไม่เป็นไรครับ มี crit heal กับไปแก้ heal เขาผมว่าแก้ heal เขาดีกว่าดีกว่า แล้วก็เดี๋ยว ไปที่ Healing Attack หรือว่า ไปที่ Frenzy Crit แล้วกันที่ผมดู damage ขวาน damage ขวานมันเบาไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ อันนี้ผมก็อยากได้ charge crit ทำให้เราตีรัวๆเอาไป แล้วก็ crit share ก็ทำให้ spike เราอ้วนขึ้นอยู่ได้นานขึ้น ก็ดีแต่มันจะช้าแล้วแบบเสีย tempo ปะเนี่ย ไป Attack Healing เดี๋ยวรอซื้อ Wound Attack ต่อ ก็อย่างที่บอกว่าตัวมันเป็น meta แต่ผมเล่นเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อนะ มันเป็นตัวฟรีสัปดาห์นี้นะ ใครอยากเล่นก็ก็เล่นได้ครับ แนะนำว่าไป base attack เยอะครับ อย่าไว้แวะคีแบบเยอะแบบผมนะ คือผมแบบว่าคิดหลายเรื่องเกินมันต้องแก้คนนู้นแก้คนนี้นะแต่ว่าตัว concept มันก็ไปที่สายดาบไปเยอะ แล้วตัวสาย crit มัน combo ด้วยก็ซื้อแค่ skill ที่มันจำเป็นนะจำเป็นใน Frenzy crit ที่จำเป็นเลยทำให้ base attack มันสูงนะ แล้วก็ตอนนี้ผมต้องกังวลเรื่อง wound ด้วยเพราะบางตัวโลกมันหนาจัดครับ ไป attack wound ก่อนแล้วก็ attack freeze refresh ดูสักทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งมาเหอะเพื่อนขอร้องละเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเออ attack แล้วก็ time curse ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเพราะ damage เราไม่ค่อยเข้าอ่ะ จัดไปละจัดไปเลยครับ เดี๋ยวเราเจอต้นไม้เดี๋ยวจะสู้ไม่ได้ แล้ว Fearless Combo มาผมจะไม่ซื้อนะ ผมจะข้ามไป Shield Attack หรือไม่ก็ Charge Attack ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวรอ รอซื้อตอนที่มันขึ้นสี่ดาวแล้วนะครับ อยากให้ของในบ้านมันแน่นๆก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่แน่นเลยเจอตัวใหม่สาย ultimate ไม่เคยเจอคบเคยเจอ ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเป็น meta ใหม่หรือเปล่า ก็รอดูอยู่นะพี่ชายถ้าพี่ชาย success เดี๋ยวผมรอ ผมรอจดอยู่แบบถ้าพี่เล่นแบบว่าเล่น success เมื่อไหร่ผมผมจดไปเล่นเลย แต่ตอนนี้พี่ชายโดนผมก่อน โดนผมตบไปก่อน เออ บอกแล้วว่าปั่นชาติชาติ อย่างที่บอกดังที่คุยกันว่าเราจะยังไม่เอานะ แล้วก็เอา crit boost แล้วก็ War Time Frenzy จัดไป แล้วก็เดี๋ยวรอซื้อ Fearless combo พวกเอ่อไม่ใช่พรุ่งนี้ <laughs> ตาหน้า ซื้อพรุ่งนี้บ้าไปแล้ว ซื้อพรุ่งนี้ซะแล้วอ่ะเนี่ยกองกังวลไอตัวแมสเซจแมสาย ulti แต่ว่าเดี๋ยวเราซื้อ Energy Cost ตัวมันก็เหงาแล้ว เดี๋ยวซื้อ Energy Cost ไปเยอะตัวมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ก็ว่ามันจะมีบางแค่ไม่กี่ตัวละครที่ใช้สาย ulti แล้วแบบว่าขยับไม่ได้สวนไม่ได้เลยครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่แมดแอ็กแมนแน่ๆ แล้วพูดถึงก็เจอเลยครับ มาดูว่าเราไหวกับเขาหรือยังครับ เราไม่ได้ซื้อของแก้มาเลยนะ ก็เขาจะปาระเบิดใส่หัวเรารัวๆให้ให้เราเลือดหมดตายครับ ซึ่งเราต้องตบให้เขาได้ เฉียวเฉียดครับ อาจจะต้องแปะ wound เพิ่มอีกหน่อย ไม่งั้นเราจะแพ้นะ ถ้าเจอเขารอบหน้า damage ยังขาดอยู่ครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ผมก็ว่าทำไมกล้าเล่นกล้าเล่นแมทแมนในตาที่มี มี freeze นะ คือเขากะมาปา ulti รัวๆ แล้วก็ตัวเข็มทิศมันมันพาไปทางนั้นด้วยนะ ซื้อตัด shield ดีไหมตอนนี้ผมไม่กลัว shield ผมกลัวไอ้พวกปีศาจ ผมจะเอานี่ก่อนครับ Attack Boost ก่อนครับ ตัวนี้ Attack เยอะแล้วมัน combo กันนะ แล้วก็อยากได้ Freeze Ultimate หรือว่า Energy เอาอยากได้ Energy ครับ จะได้ ulti บ่อยๆแล้วก็ Time Curse ไป อืม crit shield จัดไป ตอนนี้เราเล่นสายรองเป็นสาย crit ได้ละ crit share จัดไป ตัว Healing Ultimate ก็น่าสนใจเพราะเราอาจจะ ulti บ่อยถ้ามันยืนนานๆ แต่ว่าโอ้พี่เขาเล่นดาบม่วงด้วยว่ะ ต้นไม้พี่แกเถื่อนจัดเลย ไม่ไหวกับเรานะ สายอะไรไม่รู้ครับอาจจะทดทดลองทดลอง มาลองของช่วงนี้เป็นช่วงที่ กำลังหา meta ใหม่ๆนะครับ ผมว่าถ้าถ้าสมมติผมลองเล่นไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันนิ่งนะผมก็จะเอาเอาไต่แรงรัวๆประมาณนั้น อืมผม อ่า Healing Attack ห้าดาวแจ่มมากแล้วก็เดี๋ยวเอา wound crit ไปหรือจะเอาแก้ wound ดีตอนนี้ ขอเอาแก้ wound ดีกว่าผมผมผมกลัว กลัวโดน wound หนักๆ ก็ชาร์จ damage คุ้มมากเลยตัวนี้ใช้คุ้มมากๆเลยครับ แล้วก็ไปชาร์จ crit ลอง refresh ดู ไม่อยากได้อะไรอ่ะ มี ultimate freeze แต่เรา ultimate ไม่บ่อยครับ เราจะเน้นตีซะเยอะซะมากกว่า เนี่ยครับโดน Electric Thunder นี่คือ นี่คือผลที่ผมกลัวครับ นิดเดียวครับ ก็นี่คือเหตุผลที่ผมพยายามทำ spike ตัวใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะโดนรับ damage ไหวนะ ก็ refresh ไปก่อนครับ เนี่ยครับแชร์ให้ spike เป็นตัวใหญ่แล้วก็ไปที่ wound immunity ครับแค่เดี๋ยวเราจะโดน โดนตบนะ เอา spike ไปอีกครับ refresh อ่าถ้าเราหยิบอันนี้ไปอ่ะคือเราจะมา combo กับ ขวานนะแต่ว่าขวานเรา damage มันไม่ค่อยสูงแล้วตอนนี้ เอา attack freeze ไปแล้วก็เดี๋ยว เราหา wound immunity เยอะๆครับ ให้มันขึ้นห้าดาว มันจะมีประโยชน์ช่วงขึ้นห้าดาวแล้ว ดาวสอนดาวมันจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราซื้อนี่ด้วยครับ Healing Disruption ท้ายเกมอ่ะไอ้พวกของแก้มันมี impact เยอะนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียเงินหนึ่งร้อยบาทเพื่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือมันมันสูงมากแล้วไม่ว่าจะเป็นของแก้อะไรก็ตาม แล้วพอขึ้นห้าดาวคือมันครึ่งครึ่งหนึ่งเลยครับ แบบ freeze คุณหายไปครึ่งหนึ่ง heal คุณหายไปครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ความเร็วโจมตีคุณหายไปครึ่งหนึ่งแบบว่ามันมันมันค่อนข้างจะเห็นผลเยอะครับ ในช่วงท้ายเกมนะ แล้วก็ถ้าผมอยากได้ เอา Shield Strike ไหม เพิ่ม damage นิดหน่อย หรือว่า wound โอกาสแปะ freeze เพิ่มขึ้น ulti wound เอา Shield Strike ไปแล้วกัน ลองเพิ่ม damage ดูหน่อยครับ อันนี้ healing แปะ wound เดี๋ยวก่อน ผมเอานี้ไปเลยเพราะผมอยากดักได้ freeze ขึ้นหนึ่งดาวนะ แล้วก็จัด Time Curse หรือ Prevention Wound ดี จบตัวนี้จบเกมค่อนข้างเร็ว แต่แต่ว่า Time Curse เป็นสามดาวพอดีเอาสับ Time Curse ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอซื้อ เอช พี Crit กันตัว Freeze Crit ไม่ค่อยมีประโยชน์นะเดี๋ยวไป เอช พี Crit กัน แต่ว่าถ้าเรากลัวไอ้ตัวใหม่มากๆ เราต้องซื้อ Crit Defense นะผมกำลังเช็คอยู่ว่าเขา crit สูงหรือเปล่า เขา crit ไม่สูงนะ เพราะเขาไม่ได้ น่าจะโฟกัสไปที่สาย wound ก่อน แล้วก็ไปสาย freeze ต่อเลยครับ ไม่ได้แวะสาย crit นะ ถ้าเป็นสาย crit combo กับสาย wound มันจะน่ากลัวมากนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไป wound immunity ครับ จะเห็นว่าเราสู้เขาได้แล้วนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเอา Prevention Shield ไปช่วยทำให้เราสู้กับ wound ได้ดีขึ้นนะครับ เอาปกติอ่ะเขาจะเอา wound มาเจาะโล่ครับผมจะเอาโล่ไปกัน wound ให้เราทำ damage ได้สูงขึ้นนะ แล้วก็เมื่อกี้stack freeze ก็ค่อนข้างหนาผมจะเอา freeze antidote ไปครับ แล้วก็ attack wound ดา magic crit ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ผมอาจจะไปเป็น shield crit ละกัน เดี๋ยวรอซื้อ wound immunity ต่อครับ ก็น่าจะได้เฉิดฉายในตานี้ ก็ไม่ได้เก็บดอกเบี้ยครับ หาเงินจากการตบคนแล้วกัน ก็ค่อนข้างร่ำรวย รวยร่ำเจอกันกับตัวใหม่ครับ เป็นสายอะไรตอนนี้ ขอดูหน่อย สาย freeze สามดาว โอเค มี skill mystic แล้วด้วย damage ก็มาจาก skill mystic แต่ก็ยังไม่ไหวกับเราครับ อาจจะยังเล่นได้ไม่คมมาก แต่ว่าก็พอพอเล่นให้ดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ spike contact freeze shield เอาไหม ผมไปเอา freeze antidote ดีกว่ามาแก้ทางไอ้นากาควีนเดี๋ยวเราตายครับ แล้วก็เอา Prevention Shield ไปอย่างที่บอกว่าเราไปแก้ทาง เอาไปแก้ แก้แก้ทางตัวนากาควีนนะ ที่มันมีเอเลทันเดอร์แล้วในกาซายสาย wound หรือจะเอาผมอยากเพิ่มหยิบ spike เพราะผมจะขึ้น spike สองดาวครับนี่คือเทคนิคนะครับ แล้วพอ spike สองดาวปุ๊บอะ spike จะอ้วนขึ้นแล้วก็แชร์ damage มากขึ้นด้วย เราไอเราจะยืนได้นานขึ้นครับ สู้กับเลทันเดอร์ไหว แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเอาคอกาดไปหรือไม่ก็เดดบูรอเดดบูรออาจจะไม่ทันครับติด freeze เยอะอาจจะเอาคอกาดครับ ตอนนี้คือต้องการยืนให้นานที่สุดครับ เพื่อทำ damage นะ แล้วก็แปะ freeze สูงๆ ทันหรือเปล่า ทันเรียบร้อย ร่ำรวยเลยครับ เดี๋ยวเราเอาคอกาดไปอีก ตายแน่ <laughs> สบายสบายเนาะ Charge cri Shield Strike ไหม Shield Strike ไป แล้วก็เดี๋ยว เอานี่ครับ wound ขึ้น wound สามดาว damage จะสูงขึ้นแล้วก็ Attack Boost Shield Smash คือการเพิ่มเพิ่ม Attack แต่ว่าถ้าเราอยากตัดโล่เขาอะเอา Shield Disruption ไปช่วงท้ายเกมมัน น่าเกลียดมากเอาไปเลย อันที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดผมชอบ แล้วก็ Shield Control จะทำให้ แล้วผมว่า Regen Control ช่วยเยอะกว่าไหม late game ไอเนี่ยมัน Impact เยอะครับผมเอาไปเลยครับ ไม่แน่ใจเขามี spike หรือเปล่าลืมดูครับ เอาไปตัด spike อะ มีแต่ไม่อ้วนมากแต่มีสองลูกเลยทำไมมีสองลูกอะอ๋อมี Twin Spirit แล้วแต่ spike เป็นเล็กเฉยๆครับ ก็ น่าจะไหวชิวครับเรียบร้อยอันดับหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราตาม ธรรมเนียมที่ผมพยายามจะทำก็คือเดี๋ยวจะ อธิบายว่ามี skill อะไรบ้างนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นตัวเทียนไข ก็เป็นสมบัติก็เป็น Trust Stone นะครับที่ได้เงินมา แปดร้อยแปดสิบ นะจาก การ Snowball นะ ซื้อสกิสาม skill เกือบทุกตาเนาะ แล้วก็ Bounty Hunter Spear ได้มา เก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ damage สิบสี่ ครับ ตัว Root Chest ได้มา หนึ่งพันแปดสิบ โกนะครับ แล้วก็สาย Base Attack สี่ขึ้น สี่ ดาว มี skill Mystic มี Wartime Frenzy สามดาว มีขวานอันนึงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะอาจจะข้ามก็ได้นะสำหรับคนอื่น แล้วก็พวกที่เหลือก็เป็นของทุกอย่างในในสายหยิบทุกอย่างเลยครับ ถ้าเจอเจอก็หยิบพยายามหยิบหยิบทั้งหมดเลย แล้วก็สาย cri ผม ซื้อเยอะๆจริงมีแค่ cri boost ครับ Wartime Rampage อาจจะไม่ค่อยได้ช่วยแล้วไอ้พี cri ก็ไม่ค่อยได้ช่วยครับ ที่มันมีประโยชน์ก็จะเป็นใน charge cri ไอ้จำเป็นที่สุดคือไอ้นี่ครับ Frenzy cri ทำให้ใช้ combo กับ talent เนาะ แล้วก็ cri share ทำให้ spike เราอ้วนๆเราอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็ cri heal ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ไม่เป็นไร ที่เหลือก็บวกโล่บวก บวก wound บวก freeze ปะปลายไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่พวกนี้สามอันนี้ เอามาขึ้นสามดาวสาย cri เฉยๆครับเพื่อ combo กับเอ่อ branch เพิ่มอัตรา cri แล้วก็ damage cri ครับ สาย wound ก็ทำ curse สามดาวอันนี้คือเอามาแก้ตัวที่หนาๆเลยครับ แล้วก็ attack wound attack ห้าดาวจะเป็นนะแล้วก็หยิบ wound immunity มาแก้ทางตัว wound ท้ายเกม เอ่อในการทรายพวกนี้ที่เหลือไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลย แล้วก็มี Crimson Wound ซื้อมาแก้ wound ซื้อโล่มาแก้ wound มีแต่คนซื้อ wound มาแก้โล่ไปไงล่ะ เคยเห็นการ reverse หรือยัง แล้วก็ attack Q ปกติเนาะที่เหลือไม่มีอะไรครับ Shield Strike ซื้อมาเล่นๆขำๆไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับ damage จาก Shield Strike น้อยนิดครับ แล้วก็ตัว charge damage นี่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ Energy Ultimate ด้วย ส่วนใหญ่เป็น charge cri ดิ่งดูที่ตรงนี้ครับ เอ่อ charge cri ห้าดาวแล้วมันยังสู้ สู้ Attack เอ่อ charge Attack สามดาวไม่ได้เลยครับไอ charge Attack เนี่ยมีผลกว่า charge cri ห้าดาวครั้งหน้าผมอาจจะโฟกัสไปที่ charge Attack มากกว่า charge cri นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Healing ก็เป็น Healing Attack ห้าดาว Healing cri สามดาว ดูที่ cri เนี่ยครับตัว Healing Crit มันไม่ค่อยได้ใช้ครับ ตัว Healing Attack มีมีประโยชน์มากกว่าครับค่อนข้างจะมี Impact สูง แต่ว่าก็ติดไว้ทั้งสองอันไม่ได้เสียหายอะไรครับ เพิ่ม heal ตัวละครนี้ แล้วก็สาย freeze ก็เป็น Attack Freeze ซะเยอะนะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้ใช้ครับ Antidote เอามาแก้ตัวใหม่ซึ่งมันตายไปแล้ว ไม่ได้ใช้เลย มาดูที่การแปะ freeze ของเราส่วนมากมาจากดาบเนาะ Attack Freeze แล้วก็ Talent มันยืนยืนไม่ค่อยนานไม่ค่อยได้ใช้ Talent เท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันถ้ายืนกันนานๆนะก็จะได้ใช้ Talent คุ้มครับ ก็ประมาณนี้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม